วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 29 มิถุนายน 2567 ครับค่ำคืนนี้ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ฟุตบอลยูโร 2024 ครับรอบ 16 ทีมหรือรอบน็อกเอาท์นะครับ วันนี้มีมาฝากกัน 2 คู่แล้วก็โคปาอเมริกา 2 คู่นะครับนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม คู่แรกไปกันที่ 5 ทุ่มตรงครับสวิตเซอร์แลนด์วันนี้เจอกับทางด้านของอิตาลีนะครับตี 2ตรงเนี่ยเยอรมนีเดนมาร์กนะครับแล้วก็ขยับกันไปที่ 7 โมงเช้าเลยนะครับโคปาอเมริกาเตะ เวลาเดียวกันนะครับอาร์เจนตินาเจอเปรู อาร์เจนวันนี้สำรองลงนะครับเข้ารอบไปแล้วทางด้านของแคนาดาก็ต้องมีลุ้นอยู่นะครับกับทางด้านของชิลี สนุกครับคู่นี้นะครับทั้งหมด4คู่ครับค่ำคืนนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับสวิตเซอร์แลนด์กับอิตาลีนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดย้อนไปปี 2021 นะครับเสมอกันมา 2 นัดเลย 1-1 แล้วก็ 0-0 นะครับในคัดเลือกบอลโลก ทั้งบ้านอิตาลีทั้งบ้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับในยูโรเนี่ยเจอกันครั้งล่าสุดปี 2021 นะครับอิตาลีเอาชนะไปได้ถึง3-0 ที่เหลือก็จบเสมอซะส่วนมากนะครับอิตาลีชนะได้ 2 ครั้งจาก 7 นัดที่เจอกันล่าสุดนะครับ ผลงานของสวิตเซอร์แลนด์ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เสมอเยอรมนีนะครับเสมอสกอตแลนด์แล้วก็เอาชนะทางด้านของฮังการียังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ทุกนัดแล้วก็เสียประตูทุกนัดด้วยนะครับสำหรับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ ทางด้านของ อิตาลีกันบ้างครับผลงานนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับโครเอเชียแบบสุดมันนะครับมาตีเสมอในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ1-1 ก่อนหน้านั้นเนี่ย แพ้ให้กับสเปน 1-0 ครับชนะแอลเบเนียไป2-1 นะครับก็หืดจับครับสำหรับทางด้านของอิตาลีอยู่ใน Group of Death นะครับ ผลงานในการอุ่นเครื่องครับ ชนะบอสเนียนะครับเสมอตุรกีชนะเอกวาดอร์แล้วก็ชนะทางด้านของเวเนซุเอลาได้ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของอิตาลี ในทีมชุดนี้ก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของอิตาลีไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันต่อครับสวิตเซอร์แลนด์ภายใต้การคุมทีมของมาลัดยาคินนะครับมาในรูปแบบ 3-4-2-1 วันนี้รับเต็มระบบครับสำหรับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์หลัง 3 ตัวครับอาคานชีโรดิเกสฟาเบียนชายนะครับแล้วก็มียานซอมเมอร์ครับเป็นผู้สาบตู แล้วก็ดัน วิงแบ็กขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ อาบิเชอร์นะครับรวมถึงทางด้านของสเตอร์กิอูนะครับแล้วก็คู่กลางใช้ ซาก้าครับยืนคู่กับไฟเลอร์ เกมรุกครับไว้ใจได้เลยครับ เอนดอยเอมโบโลนะครับวากัสนะครับป่วนดีเหลือเกินนะครับในช่วง รอบแบ่งกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเอมโบโลแล้วก็เอนดอยนะครับทั้งความเร็วทั้งความแข็งแรงนะครับถือว่าไว้ใจได้นะครับฝากบอลขึ้นไปเล่นกัน2คนยังได้เลยนะครับทางด้านของอิตาลีครับ ภายใต้การคุมทีมของสเปเลตินะครับ มาในรูปแบบ 3-5-2 วันนี้แพ็กกลางมาถึง 5 คนนะครับมีคนโดนแบนนะครับอย่าง คาราฟิโอรี่นะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในแผงหลังวันนี้โดน drop ไปใบเหลืองครบนะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ก็ขาดทางด้านของวิลเมอร์นะครับที่โดนแบนไปใบเหลืองครบเช่นเดียวกัน ผู้รักษาประตูเป็นดอนนารูม่าครับอิตาลีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้ทางด้านของมาชินี่มายืนเป็นเซนเตอร์แทนนะครับด้านขวาดาเมียนด้านซ้ายบาสโตนี่ครับแดนกลางคัดกันมาเต็มเลยครับไม่ว่าจะเป็นดีมาโกบาเลล่าจอร์จินโยนะครับคริสเตนเต้รวมถึงทางด้านของลอเรนโซนะครับหน้าคู่วันนี้ใช้สกามาก้ายืนคู่กับเกียซ่าเลยนะครับถือว่าดูดีครับแผนนี้สำหรับทางด้านของอิตาลีนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของอิตาลีเปิดต่อมาที่ราคาปอปอน้ำขาวนะครับ สกอร์สูง2เม็ดเท่านั้นครับคู่นี้แฮนดิแคปก็ยังมองว่าอาจจะจบเสมอนะครับหรือไม่งั้นก็แค่เฉือนแค่ 1-0 นะครับในเวลา 90 นาทีนะครับ คู่นี้เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์มาแผนนี้เนี่ยถ้ายืนรับดีๆเนี่ย5ตัวเลยนะครับอยู่ที่อิตาลีเท่านั้นครับจะคมหรือไม่ครับ แต่หลังจากที่ดูฟอร์มมาแล้วเนี่ยก็หายไปบ้างนะครับ เกมรุก จังหวะสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายยังไม่คมเท่าไหร่สำหรับทางด้านของอิตาลีแต่อย่าเปิดพื้นที่ว่างให้เท่านั้นเองนะครับ คู่นี้ขอรองไปที่สวิตเซอร์แลนด์ครับราคาปปขอหูหนึ่งข้างละกันนะครับราคาปปน้ำเต็มๆสวยๆครับไปกันอีกหนึ่งคู่ครับเจ้าภาพอย่างเยอรมนีนะครับวันนี้ลงเตะเจอกับทางด้านของเดนมาร์กนะครับ คู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดก็เสมอกันนะครับในปี 2021 กับ 2017 1-1 ทั้ง 2 นัดเลยที่เหลือเนี่ยเยอรมนีชนะได้ 2 นัดใน 5 นัดที่เจอกันข้างหลังนะครับแล้วก็ย้อนไปยูโรปี 2012 ครับเยอรมนีชนะเดนมาร์กได้2-1นะครับ มาดูผลงานของเจ้าภาพกันก่อนครับในรอบแบ่งกลุ่มยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ2นัดเสมอ1นัดนัดล่าสุดเสมอสวิตเซอร์แลนด์ไป1-1ครับก่อนหน้านั้นชนะฮังการีนะครับ 2-0 ชนะสกอตแลนด์ถึง5-1นะครับ อุ่นเครื่องก็ถือว่าดูดีครับ4นัดหลัง5นัดหลังไม่แพ้นะครับแล้วก็ อุ่นเครื่องก่อนมายูโรเนี่ยเอาชนะกรีซมาได้ 2-1 ด้วยนะครับ ทางด้านของเดนมาร์กบ้างนะครับมาแบบ เรียกกันว่าเสมอ3นัดเลยนะครับมี3แต้มในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเสมอเซอร์เบียเสมออังกฤษเสมอสโลวีเนียนะครับ ยิงได้2ประตูเท่านั้นเองนะครับ ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องฟอร์มดีนะครับชนะนอร์เวย์เดนมาร์กหมู่เกาะแฟโรนะครับยิงเกิน2เม็ด3นัดแล้วนะครับแต่เล่นในบ้าน นัดนี้เนี่ยก็ต้องตัดเชือกกับเจ้าภาพถือว่างานหนักครับสำหรับทางด้านของเดนมาร์กไม่มีอะไรจะเสียครับสู้สุดใจอยู่แล้วนะครับ ไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่กันต่อนะครับเยอรมนีภายใต้การคุมทีมของ นูเลียนไนเกลมันนะครับมาในรูปแบบ 4-2-3-1 นะครับ ยืนแบบเดิมเลยนะครับที่เหลือตัวก็ครบนะครับผู้สาตูนอยเออร์ครับกองหลังสลอตเตอร์เบกนะครับยืนคู่กับโรดิเกอร์ทางด้านซ้ายเป็นมิเตลสลาส ด้านขวาเป็นคิมมิชนะครับยังอยู่ครบแดนกลางครับโทนี่โกรสยืนคู่กับแอนดริดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยอัดมา4ตัวครับกุนโดกันเป็น playmaker อยู่หน้าต่ำฟลเรนเวิร์สด้านซ้ายด้านขวาเป็นมูเซล่าครับหน้าเป้าเป็นคายฮาวเวตโยกซ้ายโยกขวาได้อยู่นะครับ ทางด้านของเดนมาร์กครับภายใต้การคุมทีมของจูมานนะครับมาในรูปแบบ 3-4-1-2 นะครับ หลัง 3 ตัวนะครับผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิลเหมือนเดิมครับหลังเนี่ยมีเวสเตอร์การ์ดแอนเดอร์สันนะครับ อังเดคริสเตียนเซนนะครับเกมในแดนกลางอัดมาสู้ถึง 4 คนนะครับรวมถึงวิงแบ็กไกลๆด้วยครับวิกเตอร์คริสเตียนเซนครับฮอยเบียร์นอร์การ์ดอเล็กซานเดอร์บาร์แล้วก็มีทางด้านของคริสเตียนอิลิกเซนนะครับขยับขึ้นมาเป็น playmaker นะครับใช้หน้าคู่ครับโพเซนยืนคู่กับฮอยลุนนะครับ ก็ถือว่ามีแผนเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ กะมาน็อกเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของเดนมาร์กในแผนนี้นะครับคู่นี้เป็นทางด้านของเยอรมนีครับเปิดต่อมาครึ่งควบลูกนะครับน้ำขาวกว่าด้วยนะครับ 0.86 เลยสกอร์สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับก็ยังมองว่าสกอร์ต่ำในนัดนี้นะครับแต่ถ้าเยอรมันจับทางได้เนี่ยไหลยาวนะครับสำหรับทางด้านของเยอรมนีสกอร์สูงก็น่าลุ้นนะครับในวันนี้เล่นในบ้านครับฐานะเจ้าภาพด้วยนะครับมันกดดันนะครับถ้ายิงได้ตั้งแต่นาทีแรกๆนะครับก็อาจจะไหลยาวแต่ถ้ายิงไม่ได้เนี่ยกดดันตัวเองแทนนะครับ คู่นี้ก็ยังมองว่าอินซีเล็กครับในบ้านแบบนี้กองเชียร์แน่นสนามแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เยอรมนีครับราคาครึ่งควบลูกครับน้ำขาวๆครับ ไปต่อกันที่ บอลเช้ากันบ้างครับโคปาอเมริกาครับ 7 โมงตรงเตะเหมือนกันทั้งคู่เวลาเดียวกันนะครับคู่แรกก็เป็นทางด้านของ อาร์เจนตินานะครับเจอกับทางด้านของเปรู คู่นี้เนี่ยเจอกันมา3นัดล่าสุดอาร์เจนตินาชนะรวดครับเปรูยังยิงไม่ได้เลยนะครับใน 3-4 นัดที่ผ่านมานะครับนัดล่าสุดอาร์เจนชนะไป2-0ครับผลงานของอาร์เจนตินาครับ2นัดที่ผ่านมาชนะรวดไม่เสียประตูนะครับชนะชิลี 1-0 ชนะแคนาดา2-0นะครับอุ่นเครื่องนี่ชนะรัวเลยนะครับชนะกัวเตมาลาเอกวาดอร์คอสตาริการวมถึงทางด้านของเอลซัลวาดอร์ด้วยนะครับในการเจอกับทางด้านของบราซิลก็เฉือนเอาชนะมาได้นะครับใน คัดเลือกบอลโลกนะครับ ผลงานของเปรูบ้างนะครับมี1คะแนนก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับแคนาดา1-0เสียดายมากนะครับนัดนั้น แต่เหลาร้อยหลาก็รับตังกันไปนะครับในนัดนั้นก่อนหน้านั้นเสมอชิลีครับในนัดแรก 0-0 นะครับตารางของกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่ม A ครับอาร์เจนตินา6แต้มเต็มครับ เข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับทางด้านของชิลีเปรูแคนาดาเนี่ยก็ต้องมีลุ้นอีกนะครับ แคนาดามี3แต้มก็ถือว่าได้เปรียบครับเสมอเข้ารอบอยู่นะครับชิลีกับเปรูเนี่ยมีคนละ1คะแนน นัดนี้แคนาดาก็ลุ้นให้อาร์เจนตินานะครับแพ้ให้กับเปรูให้แคนาดานะครับ ก็ลุ้นให้กับอาร์เจนตินานะครับชนะเปรูแคนาดาเสมอก็เข้ารอบหรือไม่งั้นก็ ไม่แพ้ หรือแพ้ไม่เกิน1ลูกนะครับก็มีลุ้นอยู่นะครับสำหรับทางด้านของแคนาดา คู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของ อาร์เจนตินานะครับเปิดต่อมาที่ราคาเม็ดเต็มเลยครับน้ำ-10ราคาไหลลูกควบลูกครึ่งเนี่ยน้ำล้นนะครับทางด้านของเปรูอยู่ที่น้ำเกือบเต็มครับไม่ให้น้ำเต็มด้วยครับ 0.99 ราคาเม็ดเต็ม2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำ-10เกือบน้ำเต็มในสกอร์สูงนะครับคู่นี้เนี่ยอาร์เจนตินาเข้ารอบไปแล้วนะครับนัดนี้เนี่ยก็เล่นใช้ผู้เล่นสำรองผลัดเปลี่ยนลงสนามครับหมุนเวียนแน่นอนครับ โค้ชมาร์ติเนสนะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าเปรูครับ น่าจะสนุกได้อยู่นะครับคู่นี้แพ้ไม่เกิน1เม็ดให้รองที่เปรูครับราคาเม็ดเต็มครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของแคนาดานะครับวันนี้เจอกับทางด้านของชิลีครับ ตัดกันเองเลยครับไปชนะเข้ารอบนะครับสำหรับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของผลงานครั้งล่าสุดนะครับที่เจอกันเนี่ยโอ้ย้อนไปไกลนะครับแต่ช่วงหลังไม่ได้เจอกันเลยนะครับไปดูผลงานกันก่อนครับแคนาดาก่อนนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงบ้านพี่เมืองน้องเล่นใกล้บ้านนะครับเตะกันที่สหรัฐอเมริกา นัดล่าสุดชนะเปรูมา 1-0 ก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับอาร์เจนไป 2-0 นะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในนัดแรกก็จับเจออาร์เจนเลยนะครับ ในการอุ่นเครื่องครับเสมอฝรั่งเศสได้ด้วยนะครับสำหรับแคนาดามีดาวดังอยู่เยอะนะครับ ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไป4-0ครับ ในบอลโลกก็ถือทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับทางด้านของแคนาดา ทางด้านของชิลีครับผลงาน2นัดล่าสุดครับมี1คะแนนนัดล่าสุดเนี่ย ยันไม่อยู่นะครับแพ้อาร์เจนตินาไป1-0ถือว่าเดือดทีเดียวในนัดนั้นนะครับใบแดงว่อนเลยนะครับ ในการอุ่นเครื่องเนี่ยชิลีชนะปารากวัย 3-0 นะครับ สถานการณ์ในกลุ่มก็เป็นทางด้านของแคนาดากับชิลีเนี่ยตัดกันเองนะครับถ้าชิลีพลิกชนะ ก็อาจจะพลิกเข้าเป็นอันดับ2ได้อยู่นะครับแคนาดาเนี่ยก็ลุ้นอีกทีหนึ่งละกันนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับ เป็นทางด้านของชิลีนะครับเปิดต่อมาปอครับถือว่า อันดับดีกว่าผู้เล่นดีกว่านะครับแคนาดาดาวดังก็มีอฟองโซเดวี่นะครับชิลีเนี่ยขนมาเพียบครับ วันนี้เนี่ยก็ต้องเจอแบบเรียกว่าสนุกครับสกอร์สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าชิลีเหนือกว่าเหลื่อมกว่าเล็กน้อยนะครับแคนาดาถือว่าได้เปรียบนะครับเหมือนเล่นในบ้านด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเสี่ยงรองแล้วกันนะครับรองที่แคนาดาครับราคาปอครับน้ำ-10สวยๆครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้4คู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงครับ คู่แรกนะครับยูโรรอบ 16 ทีมหรือรอบน็อกเอาท์นะครับ5ทุ่มตรงสวิตเซอร์แลนด์เจอกับอิตาลีอิตาลีเปิดต่อปอคู่นี้ก็ยังมองว่าสวิตเซอร์แลนด์เหนียวแน่นอนครับ แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่สวิตเซอร์แลนด์ครับใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งราคาปอครับ คู่ 2 เยอรมนีกับเดนมาร์กนะครับคู่นี้เจ้าภาพยังไงก็ศักดิ์ศรีเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าทางด้านของเดนมาร์กเนี่ยจะแพ็กเกมรับเหนียวหรือไม่เท่านั้นเองแต่ก็ยังเชื่อว่าเยอรมนีนะครับน่าจะเจาะเข้า 1 เม็ดน่าจะมีครับ90 นาทีมีลุ้นให้ต่อที่เยอรมนีครับราคาครึ่งควบลูกหรือ1เม็ดเต็มนะครับ โคปาอเมริกา2คู่นะครับทางด้านของอาร์เจนตินาครับเจอกับเปรูคู่นี้ถึงแม้ว่าจะห่างชั้นกันนะครับแต่วันนี้อาร์เจนเนี่ยน่าจะขนสำรองลงทั้งทีมนะครับให้รองที่เปรูราคาเม็ดเต็มหรือลูกครบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านของคู่สุดท้ายครับแคนาดาชิลีคู่นี้ก็ยังให้รองที่แคนาดานะครับเสมอเข้ารอบครับรองแคนาดาไปที่ราคาปปหรือราคาครึ่งลูกครับ จังหนับรับตังกันแน่นอนครับ4คู่วันนี้ ราคาโดนตาจริงๆนะครับ ราคาต้องตาราคาโดนใจจริงๆวันนี้ก็จัดไป4คู่เน้นๆครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมรวมถึงทีเด็ด VP ของเหลาร้อยหลาสามารถสอบถามกันมาได้ที่ @100RA นะครับพี่ที่ไม่มีเวลาวิเคราะห์ไม่มีเวลาดูคลิปนะครับ แอดกันเข้ามานะครับ มารับกันได้นะครับ VP ทีเด็ดของเรารวมถึงสเต็ปนะครับจัดกันให้แบบจุกๆครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ